I got a bottle of Patron and some lights off.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่กินดราม่าสื่อแฉโรนัลโดไม่พอใจแนวทางทำทีมของเอริกเทนฮากเดอะไทม์สื่ออังกฤษตีข่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดหัวเสียกับเอริกเทนฮากเพราะมองว่าอีกฝ่ายหัวดื้อและยึดติดกับแนวทางการทำทีมสมัยคุมอาแจกมากเกินไป โดยล่าสุดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่พอใจแนวทางการทำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ตามรายงานของเดอะไทม์สื่อเมืองผู้ดี หลังจากที่เอริกเทนฮากเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดแล้วนั้น ซี อาร์ เซเว่น ก็มีบทบาทกับทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยถึงแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นในลีกไป หก เกม ทั้งนี้ฟานเดอเบกมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อรบกวน โดยเขากลับมาซ้อมแบบส่วนตัวได้แล้ว และยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้
Everybody wanna know.